เวทีระดับประเทศนะคะ หรือแม้แต่ระดับโลกเองเนี่ยอาหารอีสานเนี่ยกำลังก้าวขึ้นสู่มาตรฐาน
จะบอกก่อนเลยนะว่าเนื้อไทยนะคะ ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ
นี่แหละครับที่เขาบอกว่าเชฟปลาดิบจากแดนปลาแดกนะครับ
วันนี้เนี่ยเรามีซุ้ม 4 เชฟใหญ่นะคะที่มานำเสนอในงาน อย่างเชฟท่านแรกคือเชฟบุญธรรมนะคะ คนอุบลราชธานีที่ไปโด่งดังในเวทีระดับประเทศนะคะ ในนามของเชฟญี่ปุ่นนะคะ เชฟบุญธรรมคือความภาคภูมิใจของจังหวัดอุบลนะคะ นอกจากนั้นยังมีเชฟฝ้ายนะคะ จากร้านหมกที่เพิ่งได้มิชลินไกด์ไปเมื่อประจำปีนี้นะคะ นอกจากนั้นก็มีสมาคมชาวเวียดนามนะคะ ที่วันนี้ยกทีมลูกหลานชาวเวียดนามเนี่ยมารังสรรค์ 5 เมนูเด่นๆ ให้แขกทุกท่านได้ชิมนะคะ สำหรับเชฟสุดท้ายนะคะ คือเชฟบ้านๆของเรานำเสนอความเป็นอีสานแท้ๆนะคะ ท่านจะได้มาดูว่าเวลาคนอีสานเขามีงานบุญงานบวชเนี่ยเชฟบ้านๆเขารังสรรค์เมนูกันยังไงนะคะ ไว้ต้อนรับแขกค่ะ หลายๆท่านนะคะอาจจะมองว่าอาหารอีสานเป็นอาหารพื้นถิ่นนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ในเวทีระดับประเทศนะคะ หรือแม้แต่ระดับโลกเองเนี่ยอาหารอีสานเนี่ยกำลังก้าวขึ้นสู่มาตรฐานที่ทุกท่านเนี่ยสามารถจะบอกได้ว่าแม้แต่ปลาร้าวันนี้อาหารอีสานจะเป็นอาหารที่มีคุณค่านะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงในระดับเวทีโลกค่ะ
ครับวันนี้ต้องบอกว่าด้วยความที่ผมนะครับเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นเชฟอาหารญี่ปุ่น ซึ่งเขาบอกว่า เชฟปลาดิบจากแดนปลาแดกเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับผมก็ต้องใช้วัตถุดิบนะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้เราอยากโชว์วัตถุดิบนะครับ ที่เป็น bluefin tuna ที่ตัวใหญ่ๆเนี่ยนะครับ น้ำหนักเกือบ100 กิโลนี่นะครับ วันนี้นอกจากจะได้ทานแบบซาชิมิแบบญี่ปุ่นจริง ๆ แล้วนะครับ แต่ว่าก็จะมีแบบเมนูไทยๆนะครับ แบบเมนูอีสานอีสานนะครับ เพราะว่าอยากให้คนอีสานเราเนี่ยนะครับได้ทาน ปลา bluefin ญี่ปุ่นทูน่าญี่ปุ่นเนี่ยครับที่บอกว่าใหญ่ที่สุดแล้วก็แพงที่สุดเนี่ยนะครับ มาทานแบบเมนูอีสานดูนะครับ ก็ทีมงานนะครับที่ทำอาหารญี่ปุ่นวันนี้นะครับ ส่วนมากนะครับก็จะเป็นคนอำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลของเรานะครับ ว่าอยากให้ได้ลิ้มรสน้ำมือของคนม่วง 30 จังหวัดอุบลเราดูว่านี่แหละครับที่เขาบอกว่าเชฟปลาดิบจากแดนปลาแดกนะครับ เป็นแบบไหนยังไงนะครับ วันนี้อร่อยแน่นอนครับ ต้องบอกว่าคืออำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลของเรานะครับ ตั้งแต่ 30-40 กว่าปีที่แล้วนะครับ ก็คือเป็นแหล่งผลิตของเชฟอาหารญี่ปุ่นเลยนะครับ หมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นบ้านหนองช้าง หรือว่าบ้านหนองเม็กบ้านพะโรดนี่นะครับอยู่ในอำเภอม่วง 30 นะครับต้องบอกว่าเป็นแหล่งผลิตเชฟนะครับที่ ร้านอาหารญี่ปุ่นที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ จนเขาบอกว่าถ้าไม่มีคนอำเภอม่วง 30 อาหารญี่ปุ่นไม่อร่อยนะครับ
เราได้รับโจทย์นะคะให้ดูแลเนื้อนะคะ เป็นเนื้อนิลอุบลที่เป็นเนื้อที่เรา เริ่มให้สนับสนุนให้เกษตรกรเลี้ยงนะคะ ก็เอามาทำเมนูสไตล์อีสาน แต่ด้วยความเป็นร้านหมก ก็จะต้องมีการ twist ใส่ลูกเล่นนะคะ วันนี้เลยทำ2เมนูค่ะ เป็นอีสานกะยะอิซากายะนะคะ แต่คือถ้าเป็นอีสานก็คิดถึงลาบใช่ไหมคะ ก็เลยเอาเมนูมาทำเป็นลาบเสียบค่ะ แล้วก็เสิร์ฟคู่กับข้าวฮางเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของคนจังหวัดอุบลค่ะ จะบอกก่อนเลยนะว่าเนื้อไทยนะคะ ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ มีกลิ่นเนื้อชัดเจนนะคะ มีไขมันแทรกสวยนะคะ แล้วก็มีความหอมนะคะ ถ้าตัวที่ marbling score สูงๆเนี่ยละลายในปาก